ฮัลโหลสวัสดีค่ะ พบกับมาดามต้องอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงกันในหัวข้อ เรื่องเด็ดๆวันนี้ pickacard ดวงรายวันนะคะ ดวงของวันที่ 21 เดือน 11 ปี 2564 นะคะ เป็นการดูดวงแบบ pickacard ทำนายด้วยไพ่ oracle นะคะของท่านอาจารย์สมบูรณ์สุขวณิชนะคะ oracle ของคนไทยค่ะดิฉันชอบไพ่ oracle มาก <laughs> โดยส่วนตัวดิฉันชอบค่ะ ดูแล้วมันดูแล้วสนุกดูแล้วสุข ภาษาอีสานเขาเรียกว่าสวงวะสวงวะเนาะ เราจะแบ่งไพ่เป็น3กองนะคะ เนาะ เรื่องเด็ดๆวันนี้ของวันที่ 21 เดือน 11 พ.ศ. 2564 นะคะ ว่าจะเป็นยังไงจะเกิดอะไรขึ้น กับใครยังไงที่ไหนเมื่อไหร่นะคะ ตรวจทานดวงชะตากันนะฮะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ หรือจะดูขำๆก็ได้ค่ะนะคะ <laughs> อย่าซีเรียสนะคะจริงจังอะไรมากนะคะ ไม่ใช่ว่าใส่บาตรแบกหามนะคะ เราจะแบ่งไพ่ออกไป3กองกองที่1กองที่2กองที่3นะคะ เริ่มโดยชาวกองที่1นะคะ ไพ่กองที่1ก่อน ดูพลังงานก่อน ดูพลังงานของชาวกองที่1ก่อนว่าเป็นยังไง พลังงานดีร้ายประการใดนะคะ วาสนา โอ้ยมังตุปอง ลองเพลงให้ FC ฟังนะคะ อารมณ์ดีดีค่ะ <laughs> บริวารก็เสียงดีดีกับบริวารเนี่ย ไม่จะดูเสียงออกยังไงค่ะ พลังงานนะคะเป็นยังไง พลังงานของชาวกองที่1เป็นอะไรที่ต้อง present ตัวเองเนาะ ทำด้วยความระมัดระวัง safety นะคะ ไม่ต้องมุ่งมั่นเกินไปอย่าประมาทนะคะ แล้วก็จะสมปรารถนานะคะ พลังงานบอกว่าเป็นคนที่โดดเด่นเนาะ มีคนสนใจ มีโปรไฟล์ที่ดีและมีความมุ่งมั่นสูงมากออกไขว่คว้าโดยไม่แคร์อันตรายใดๆอยากเตือนให้ safety ตัวเองหน่อยนะคะ เผื่อใจไว้ด้วยนะคะทำอะไรก็ต้องเผื่อใจ ทำผิดหวังเล็กๆน้อยๆแล้วมันจะนอยนะคะ เหมือนเราไปนำเสนอโปรเจกต์อะไรสักอย่างแล้วเขาไม่สนใจเห็นไหม เราจะนอยเราจะเสียใจ แต่ถ้าเรา save ตัวเองเราก็จะ happy ending ไม่ว่าเกิดอะไรขึ้นเราก็จะเป็นอย่างนี้นะคะพลังงานบอกว่าอย่างนั้น นาทีนี้บอกว่าคุณมีความมั่นใจสูงมาก เพราะคุณเป็นคนที่มีโปรไฟล์ที่ดีนะคะ คนดังว่างั้นเถอะประมาณนั้นนะคะ ในระดับหนึ่ง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ก็กรุณา safety ตัวเองหน่อยก็จะดีนะคะ <laughs> จะได้มีสิ่งเล็กๆน้อยๆมากระทบกระทั่งจะทำให้เราแบบ ไม่เป็นอะไรมีพลังงานบวกเยอะในตัวเอง นะคะ เขาบอกว่าณเวลานี้คุณมีโปรไฟล์ที่ดีมีความเชื่อมั่นตัวเองสูงมาก นะพลังงานของคุณบอกว่าอย่างนั้น เลอะเลอเปอร์เซอร์ว่ารู้สึกคุณจะเป็นคนที่ ถ้าว่าเน็ตไอดอลก็ใช่หรือไม่ใช่ก็ใกล้เคียงแหละนะประมาณนั้นนะ <laughs> นะคะ เรื่องที่คุณจะเจอในวันที่21นะเป็นยังไงคะ เป็นยังไงเรื่องเด็ดๆเรื่องเด็ดๆรายวันที่เราดูดวงกัน เรื่องเกี่ยวกับอะไร ใครจะกลับมาเนาะ ใครจะกลับมาหาคุณ มีการติดต่อสื่อสารนะคะ อันในบางคนอาจจะเป็นคนที่ มีการยูเทิร์นกลับมาของคนที่จบกันลงไปแล้วนะคะ ทำให้ เสียใจนะเป็นเรื่องที่ผูกพันกันมานานนะคะแต่ก็ จากกัน ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เนาะจบกันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่บอกว่าจะมีการติดต่อกลับมาเด้อ นะคะ ของคนที่เคยจบกันไปแล้วมีการยูเทิร์นนะคะ อาจจะมีการงัดข้อ กับใครบางคนนะคะในคนบางคนอาจจะมีการงัดข้อนะ <laughs> ต้องออกแรงประมาณนั้น นะคะ มีเรื่องต้องออกแรงเห็นไหมต้องออกแรงดึง ออกแรงแบก ออกแรงเนี่ยงัดข้อนะคะ ในบางคนก็จะมีเรื่องที่ต้องออกแรงหัวร้อนหน่อย ไขว้กันนะคะในบางคนนะ มีสองกรณีในบางคนก็จะกลับมานะคะ กลับมาเพื่อ <laughs> งัดข้อกันอีกครั้งหรือเปล่า <laughs> ว่าไปตามหน้าไพ่นะคะ นั่นแหละ เรื่องเด็ดๆนี่แหละของกองที่หนึ่งก็จะประมาณนี้ มีการติดต่อสื่อสารมีการย้อนกลับมาของใครบางคน หลังจากที่จบกันไปแล้ว ก็จะมีการติดต่อกลับมานะคะ ถ้ากลับมาดีก็ดีด้วยใจด้วยนะคะถ้าจะเริ่มต้นใหม่แต่ไพ่บอกยังไม่เริ่มต้นใหม่นะมีเรื่องต้องไขว้กันอยู่นะ คะเป็นกำลังใจให้นะคะชาวกองที่หนึ่งใจเย็นๆนะคะ อย่าหัวร้อนไพ่บอกว่านาทีนี้คุณเพราะคุณเป็นคนที่มั่นใจตัวเองสูงมากมีโปรไฟล์ที่ดีไงคุณเชื่อมั่นตัวเองสูง แล้วคุณก็ไม่ยอมนะ ต้องไขว้กับเขาให้ได้เห็นไหม ชาวกองที่สองนะคะชาวกองที่สอง เรื่องเด็ดๆของวันนี้ของวันที่21เดือน11 2564เป็นอย่างไร ดูพลังงานของชาวกองที่สองกันนะคะ พลังงานว่าจะได้เป็นยังไงและน้อความรัก <laughs> มันเราดูด้วยทุกเรื่องนะคะไม่เกี่ยวความรักอาจจะมีเลื่อนไม่มีก็ได้นะ ขำๆแม่หมอร้องเพลงขำๆเด้อ <coughs> ขออภัยค่ะ เสียงแหบเสียงแห้งนะคะนี่เราบรรยายเยอะเราใช้เสียงเยอะ นะคะ พลังงานคุณเป็นยังไงโอ้ happy ending โอ้ดีนี่ประสบความสำเร็จในบางสิ่งบางอย่างโดยเฉพาะเกี่ยวกับความรักนะคะ มีการดูแลที่ดีเห็นไหม การดูแลเห็นไหมครอบครัวมั่นคง มีบางสิ่งบางอย่างที่จะตัด พลังงานบอกว่าคุณยังมี อันหนึ่งละความรักประสบความสำเร็จเกี่ยวกับเรื่องความรักละนะคะ มีมิตรภาพที่ดีกัลยาณมิตรเห็นไหม ถึงจะมีอายุแล้วบางคนนะบางคนก็ ลูกหลานดูแลนะคะอาจจะ บางคนแก่น่าแต่ใจเนาะประมาณนั้นแหละแล้วก็มีการติดต่อจะมีการติดต่อจากครอบครัวคนที่อยู่ห่างไกลนะฮะพลังงานบอกว่าอย่างนี้ดีค่ะกองที่สอง นะคะ แต่จะขี้งอนนิดนึงเนาะเอาแต่ใจอยู่ <laughs> มีความรู้สึกว่าจะเอาแต่ใจตัวเองนะคะ ประมาณนั้น ทีนี้เรื่องที่จะเกิดขึ้นในวันที่21เป็นยังไงคะกองที่สอง เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร บานสะพรั่งเลย ในบางท่านระวังรักซ้อน นะคะ เป็นเรื่องลับๆนะคะ control ให้ดีอย่าให้รถไฟมันชนกันเด้อ ประมาณนั้น <laughs> เป็นเรื่องลับๆของเรา3คนนะคะ เห็นไหมคะลับมีดเป็นเรื่องลับๆนะ control ให้ดีนะคะโปรดอย่ามีอีโก้สูงแล้วมันจะเป็นอย่างนี้แหละ ถ้า control ไม่ดีมันก็จะหันหลังให้กันอย่างนี้นะคะ รู้สึกมีเสน่ห์มากมันหอมกรุ่นหมู่พมรมาตอมอะไรอย่างนี้ในบางคนนะคะ ระวังระวังระวังเรื่องลับๆนะคะ ระวังในเรื่องลับๆจะเปิดเผย control ให้ดีนะคะ เป็นกำลังใจนะคะให้ชาวกองที่สองนะคะ ทีนี้เด้อ ชาวกองที่สามว่าอย่างไรคะ ชาวกองที่สามดูพลังงานก่อนพลังงานคุณเป็นยังไงคะ ชาวกองที่สาม เคารพกฎจราจรเด้อเนี่ยเด้ออย่าทำผิดกฎหมายเด้อ เคารพกฎเกณฑ์โปรดเคารพกฎเกณฑ์ของสังคม เขาเป็นคนที่เป๊ะนะฮะ <laughs> เป๊ะมาก ความหมายก็คือ คุณเป็นคนที่ ชิวๆเนาะ มีพลังงานบวกเยอะอยู่นะในตัวเอง โดดเด่นอยู่นะ ชิวๆคิดบวก ใจบุญสุนทานนะ เคารพศาสนาเคารพกฎเกณฑ์ของสังคมเคารพศาสนามีศาสนาเป็นคนมีศาสนาแล้วทำให้จิตใจเขามั่นคงแข็งแกร่งนะคะถูกอะไรมากระทบก็ไม่แตกก็เหมือน เนี่ยแล้วก็เป็นเพชรเพชรก็แข็งเลยนะคะหินก็ยังป๊อกเลยซ้ำไม่น้ำเพชรอีก แข็งโป๊กจิตใจเขามีความมั่นคงแข็งแกร่งนะคะเป็นคนที่เป๊ะ <laughs> เป๊ะอยู่แล้วประมาณนั้นนะคะเพราะคำๆนะ <laughs> นะคะเป๊ะอยู่แล้วคุณแม่หนูเป๊ะอยู่แล้ว พลังงานบอกว่า ชาวกองที่สามเป็นคนที่เป๊ะอยู่แล้วประมาณนั้น แล้วเรื่องอะไรล่ะคะที่จะเกิดขึ้นเรื่องเด็ดๆของวันนี้ของวันที่21นะคะ วันเดือน11ปี2564ว่าเป็นจังได จะเกิดเรื่องอะไรขึ้นล่ะของชาวเป๊ะเนี่ยนะ เป็นเรื่องเกี่ยว เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นใหม่ๆนะโอ้ชีวิตได้รับความยุติธรรมเด้อ ตาช่างขึ้นมาชูแล้ว ไม่เฮด้วย จะเดินทางไปไหนกันจ้าหนู นะฮะโก้สาวๆ <coughs> เรื่องใหม่ๆที่จะจุติขึ้นมานะฮะ เป็นเรื่องที่ เป็นข่าวดีอะสรุปแล้วเนี่ยจะมีเรื่องดีๆเข้ามานะ มันเป็นวันที่ใช่เวลาที่ใช่รู้สึกชีวิตได้รับความยุติธรรม จะได้เฮนะ จะมีการเริ่มต้นในบางสิ่งบางอย่าง เป็นการเชื่อมโยงกันระหว่างวัยนะคะ ระหว่างวัยคนต่างวัยสองวัยจะเชื่อมโยงซึ่งกันและกันนะคะ เป็นเรื่องที่ดีค่ะนะคะ ไม่เครียดเลยบรรยากาศไม่นั่นเลย happy ending อยู่นะคะ ดูสิได้เฮอยู่ จะมีการเริ่มต้นมีจะไม่รู้จะเดินทางไปไหนกันล่ะนะคะ มีคนระหว่างวัยนะคะ ยินดีด้วยนะคะชาวกองที่3ของชาวเป๊ะอยู่แล้วค่ะคุณแม่ <laughs> นะคะ ชิวๆนะคะ รู้สึกจะไปท่องเที่ยวนะคะ <laughs> มีการบรรทุกไปเป็นทีมนะคะ มีคนระหว่างวัยลูกเล็กเด็กแดงด้วยนะคะ ยังไม่เกิดก็มีค่ะในท้องก็มี ไปเป็นหมู่คณะประมาณนั้นนะคะ จะได้รับข่าวหรืออะไรสักอย่างนี่แหละมีการเชื่อมโยงนะคะ เป็นการเริ่มต้นที่ดี เป็นกำลังใจให้นะคะ ชาวกองที่3คุณแม่ก็ยินดีด้วยนะรู้สึกชีวิตจะเริ่มต้นแบบ มีคุณค่าเลิศเลอประเสริฐเป็นที่ยอมรับสังคมนะคะมีเกียรตินะคะ ตราช่างขึ้นชูแล้วนะหมายความว่าชีวิตคุณเริ่มจะได้รับความยุติธรรม นะคะ คุณแม่ก็ฝากช่องคุณแม่ด้วยเด้อ FC เด้อให้กำลังใจคนแก่หน่อยยังไม่เก่งเทคโนโลยีนะคะ มีอะไรจะแนะนำคอมเมนต์มาอยากรู้เรื่องอะไรอยากดูเรื่องอะไรเกี่ยวกับไพ่อะไรนะคะ มี oracle คุณแม่ชอบ oracle ค่ะนะคะโดยส่วนตัวยิปซีก็ได้แต่คุณแม่ชอบ oracle <laughs> นะคะ ดูแล้วมันดีสนุกดีนะคะทุกคนดูก็มีความสุขนะ ในการถ่ายทอดวิชา นะคะ ก็ขอฝาก ช่องของคุณแม่นะคะมาดามต้อง channel เนี่ย ก็จะเน้นหลักการดูดวงต่อไปก็จะมีผสมผสานการท่องเที่ยวกัน ชีวิตประจำวันของครอบครัวมาดามต้องถ้าใครอยากรู้กว่าจะมาเป็นมาดามต้องได้เป็นยังไงนะชีวิตประวัตินะคะการต่อสู้ชีวิตกว่าจะขึ้นมาเป็นคุณนายเนี่ยเห็นไหมสัญลักษณ์ ของนายร้อยตำรวจเนี่ยบนนิ้วเนี่ยมันมาดามเนี่ยคุณนายได้เนี่ย ผ่านอะไรมาบ้างเราต้องสู้อะไรบ้างก่อนจะประสบถ้าอยากเห็นชีวิตของมาดามครอบครัวของมาดามโปรดติดตามตอนต่อไปนะคะ FC ที่น่ารัก เราจะเผยแพร่ความรู้ต่างๆสอดแทรกเข้าไปนะคะ บางครั้งคุณแม่ก็อยากสอนน่ะจริงๆเป้าหมายเนี่ยอยากสอนโหราศาสตร์ฟรีด้วยซ้ำนะคะติดตามคุณแม่นะได้อะไรดีๆเยอะนะคะ FC คุณแม่ก็จะสอนนะจะถ่ายทอดวิชา ให้ ในยุคอย่างนี้เนาะแม่บ้านเราต้องสงสารไม่ว่าแม่บ้านตำรวจหรือแม่บ้านนะกลุ่มแม่บ้าน ตามชุมชนต่างๆเนี่ย หมู่บ้านโน้นหมู่บ้านนี้ พอได้ค่ากับข้าวนะลูกนะคุณแม่อยากเผยแพร่เนี่ยดูอยู่ทุกวันเนี่ยดูคุณแม่ไป ในวันหนึ่งตกผลึกแล้วคุณแม่ก็จะเผยแพร่ให้นะคะ หรือใครทุกข์ใจมากคุณแม่ก็เก็บไม่แพงเนาะ ปรึกษาไกด์ไลน์ชีวิตเนี่ยแค่99 บาท ดูให้ดังสากเบอร์ยันเรือรบนะคะให้สวงวะสวงวะกันเลยนะคะ ถ้าใครอยากรู้เรื่องอะไร ลูกจะไปสอบอะไร ญาติพี่น้องจะลงอบตไหมเป็นเทศสมาชิกอบตหรือจะเป็นนายกติดต่อมาเลยนะคะในช่องเรานี่แหละนะคะ คอมเมนต์คุณแม่ดูมาแล้วแม่จะตอบกลับนะคะ99 บาทไม่แพงนะคะทุกเรื่องที่คุณอยากรู้ วันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนสวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามคุณแม่นะคะ บ๊ายบายโชคดีค่ะ